นั่งปรึกษาอะไรกันจ้าหนูหนูทั้งหลาย ปรึกษาอะไรกันลูกฮะ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักโอ้โหฟ้ารั่วฟ้าโอ้โหแบบ หนักมากหนักมากๆเลยนะคะเมื่อคืนน่ากลัวมาก ข้าวจี่ขนาดเป็นหมาที่แบบว่าไม่ขี้กลัวนะคะข้าวจี่นี่กลัวน้องหมานี่กลัวกันหมดนะคะฝนหนักมากเบาๆลูกเบาๆชินจังอิคิวซัง เมื่อวานนี้แม่เกียงก็ไปดูน้องแมวอีกนะคะก็เห็นลูกลูกของแม่ลำไยอ่ะ หน้าตาเหมือนกับชินจังกับอิคิวซังเลยนะคะหน้าตาเดียวกันเลย หน้าเดียวกันเลยกับชินจังกับอิคิวซังนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มกลุ่มพี่น้องญาติๆกันนั่นแหละนะคะ ก็กำลังรุ่นนี้แหละ เห็นแล้วนะเป็นรุ่นนี้แต่เป็นตัวผู้ก็ยังชั่วหน่อยนะคะ ลูกของแม่ลำไยอ่ะเป็นตัวผู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแม่ลำไยกัน มามาตามมาตามมาใครจะมา ใครจะมา <laughs> เอ๊ะไผ่ทองวิ่งก่อนเพื่อนน่ะลูก ไผ่ทองไม่เงินวิ่งก่อนเพื่อนเลยว่าไงลูก ว่าไงคะ ชมพู่ หาแม่ลำไยกัน เอ้า เอ้า แม่ลำไยหายไปไหน เอ้า เอ้า เอาลำไย อุ๊ย มาอยู่ห้องนี้ได้ยังไง เอา เอาลำไย ล่องหนมาเหรอลูก เอามายังไง ทุกคนอันนี้เรื่องเรื่องจริงเลยนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ลำไยเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง ถ้าน้องแป้งอุ้มเข้ามาน่าจะเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว หนู หนูมาจากอ๋อ เห็นแล้ว จ๋าจ๋าจ๋า โอ้นี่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  มีรูออกรูนี้ค่ะ เขาคงจะควรเพื่อจะหาที่ปีนออก อ๋อรูนี้ เดี๋ยวต้องให้เคนทำใหม่ อ๋อ เหงาเหรอลูก อยากมาอยู่กับส้มโอเหรอลูกเขาหนูเคยรู้จักกันเหรอ จ้า อ๋อลำไยปีนออกมาเหรอลูก จ้าโอ้อยากมาอยู่กับส้มโองั้นอยู่กับส้มโอแล้วกันนะ นะอยู่ด้วยกันนะลูกนะ โอ้ย ปีนออกมาไม่เกี้ก็ตกใจมองหาลูกไม่เจอ จ้ารู้แล้วค่ะลูกลำไยลำไยเอ้ยอยากมีเพื่อน โอ้ยหายออกจากห้องตัวเองมาอยู่ห้องนี้ โหสุดยอดเลยไม่เกียงตกใจนึกว่าลูกหายไปไหน จ้ารู้แล้วค่ะลูกรู้แล้ว รู้แล้วดูน้องๆทำอะไรกันกระโดดโลดเต้นกันใหญ่เลย มีความสุขกันใหญ่เลย สงสัย เมื่อคืนตอนฝนตกแม่เกียงก็มาดูอยู่นะคะเขาก็อยู่นะฝนตกหนักแม่เกียงขึ้นมาดูลูกมาสำรวจดูลูก ตกหนักมากๆเลยเมื่อคืนโอ้แบบไม่เคยหนักอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนแรงมากๆเลยน่ากลัวที่สุดเลยเมื่อคืนนี้ จ้า ตรงนี้เช็ดไม่ออกนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเช็ดไม่ออกเป็นเหมือนรอยแผล เออไม่ลูกไม่ลูกหืม หนูกลัวลูกหนูกลัวเหรอเมื่อคืนน่ะฮะเลยปีนมาอยู่กับส้มโอมีเพื่อน จ้าจ้าจ้าได้มีเพื่อน จะได้มีเพื่อน โอ้ยลูกแม่ตกใจหมดเลยลูกนึกว่าลูกหาย นึกว่าลูกหายไปไหน ที่ไหนได้ ยังดีนะมาอยู่ห้องนี้ ไม่เกียก็นึกว่าล่องหนได้ด้วยเออจะเป็นมหัศจรรย์เลยถ้าล่องหนได้เนี่ย อืม จ้า ทำหมันแล้วลูกทำหมันแล้วปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้วอืม เป็นเหมือนแผลเนี่ยเป็นเหมือนแผล ลูกเขาไปโดนอะไรมา น่าจะไปดันอะไรมานะคะเนี่ย เหมือนแผลเลย มันจะออกหนีไปไหนลูกหืมไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้วเหรอ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเหรอลูก หืม อยากอยู่ไหมล่ะ อ๋ออยากอยู่อยากอยู่ใช่ไหมไม่ให้แม่ปล่อยคืนที่เดิมใช่ไหม หนูก็ต้องบอกพ่อพ่อแม่ด้วยว่าช่วยแม่เกงเลี้ยงด้วย บอกช่วยแม่เลี้ยงด้วยนะ ช่วยต้องช่วยตลอดนะบอกพ่อพ่อแม่ <laughs> บอกสิลูกช่วยแม่เลี้ยงด้วยนะคะถ้าอยากให้หนูอยู่อ่ะ อยากให้หนูอยู่ต้องช่วยแม่เลี้ยงด้วย ช่วยกันเลี้ยงนะคะ อยากอยู่ไหม อยากอยู่ไหมลูก หืม ไว้พิจารณาอีกทีหนึ่งฮะ ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบ ใช่ไหม ใช่ไหมลูกจมูกไปโดนอะไรน่าจะไปดันอะไรมานะคะเป็นแผลเนี่ย เป็นแผล ใช่ไหมส้มโอ ส้มโอเอ้ย อ่า จะอยู่ห้องเดียวกับส้มโอใช่ไหมลูกอยากอยู่เป็นเพื่อนกันกับส้มโอใช่ไหม จะได้มีเพื่อนอยู่นะลูกนะ เอออยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ไม่มีอันตรายหรอกลูกไม่ต้องไปปีนไปไหนแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยไม่ต้องไม่เหมือนพวกตัวแสบทั้งหลายเนี่ยปีนกันเนี่ย เนี่ย คนสวยเนี่ยประจำบ้านเนี่ย อืม ตกใจนึกว่าลูกล่องหนได้มันจะมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้น ใช่ไหมลำใย ใช่ไหมลูก เอ้ยเนาะ อยากเป็นลูกแม่ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อยากเป็นไหมคะ อยากเป็นลูกแม่ไหมคะ อืมตกใจนึกว่าลูกหาย เห็นโอ้โหใจหายเลยอ่ะ พอหันมามาเจออยู่ตรงนี้เขายังชั่วหน่อย มานั่งอยู่กับส้มโอ เขาคงเหงานะคะอยากมีเพื่อน คงเหงามาก อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะลูกเดี๋ยวเก็บอื้อเก็บฉี่ก่อน ไปป้อนยาข้าวสุกด้วยแล้วก็ป้อนยาหนูอีกด้วยหนูก็ต้องป้อนยาด้วยยาฆ่าเชื้อนะคะ โอ้ย นั่งแล้วพอลุกขึ้นแล้ววูบเลยแม่ วูบเลย หนักค่อยๆลุกแล้วนะยังวูบเลย แค่นี้นะคะ